อศิรวาทเอกองค์พระทรงศรี พระบารมีของแม่แผ่ไพศาล พระดุจเพชรน้ำหนึ่งซึ้งดวงมาร ทรงประทานความสุขทุกถิ่นไทย ขอพรเทพเทวันทุกชั้นฟ้า ไตรรัตน์มาสดุดีศรีสมัย จักรีวงศ์เขลิกฟ้าอาหัมภัย เฉลิมชัยเฉลิมพระชนทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิเชียร เผ่าชู ผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดตรัง